ครับวันนี้เราจะมาต่อค่าวนะครับ แต่ว่าก็เขียนไปได้หนึ่งบาทแล้วนะครับก็คือบาทก้อมเนี่ยนะครับมาความจริง ในบาทเดียวนี่ก็ได้แล้วนะครับจบของเปิ้นอยู่แล้วนะครับมาบาทก้อมนะ ก็บาทเดียวก็อู้ได้แล้วนะครับสาวรับเจ้าหน้าเศร้าหน้าหมอง บ่าวเตียวกองหน้าหมองหน้าเศร้าฮะจะจะอู้หรือจ้อยฮะก็ได้แล้วฮะก็คือเป็น กำที่เปิ้น หนุ่มสาวเปิ้นจีบกันเมื่อสมัย ร้อยสองร้อยปีแต่ก่อนแล้วนะครับ เมื่อห้าสิบปีก่อนเมื่อผมเป็นละอ่อนก็ ยังได้ยินอยู่นะครับยังได้ยินรุ่นพี่เปิ้นนะอู้ เซยกันอยู่นะครับ เอาล่ะวันนี้เราจะมาต่อแถมบาทหนึ่งนะครับ ความจริงค่าวนั้นมีลักษณะผมได้อธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับค่าวมันมีอยู่สามบาทนะครับ ค่าวที่ใช้ดำเนินเรื่องนะครับก็คือค่าวบาทก้อมนะครับ บาทที่สองก็คือบาทสลัดขึ้นนะครับ ที่ผมฮ้องว่าสลัดขึ้นนี่เพราะเพราะอย่างเพราะว่า วรรคที่สี่นี่นะครับเปิ้นมีสองสองคำนะครับ และเสียงมันจะสลัดขึ้นก็คือเสียงไปขึ้นไปเสียงตรีนั่นนะครับ เสร็จแล้วก็มาแถมบาทแถมบาทหนึ่งกับบาทที่สามเนี่ยนะครับมาบาทที่สามก็คือบาทสลัดลงกับห่างมันจะ ลักษณะเดียวกันนะครับมา ห่าง วรรคที่สี่มีสองตัวนะครับมันเสียงมันก็จะสลัดลงมาสู่สามัญนะครับ ก็เลยฮ้องว่า บาทสลัดขึ้นบาทสลัดลงนะเพื่อบาทก้อมอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อบ่ให้มันสับสนกันนะครับ แต่บางคนเพื่ออยากฮ้องอย่างไรก็บาทหนึ่งบาทสองบาทสามอะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับก็ ก็ฮ้องกันได้นะครับมามัน เอาแล้วครับวันนี้เรามาต่อต่อเลยนะครับ สาวรับเจ้าหน้าเศร้าหน้าหมองบ่าวเตียวกอง หน้าหมองหน้าเศร้าอ่าทีนี้เราก็จะต่อนะครับอ่า สาวอ่าสาว สาว สาวลุกขวายอ่าทีนี้มันจะต้องออกมาอ่าบังคับไม่ใช่ว่าบังคับนะถ้าจะให้ม่วน อ่ามันจะต้อง วรรคที่หนึ่งนี่มันจะต้องลงด้วยเสียงจัตวานะครับอ่าลองลงมาก็คือสามัญนะครับ อ่าบางที่เปิ้น เปิ้นไม่ได้เน้นจอยเปิ้นก็จะลงเสียงอย่างก็ได้นะครับอ่าก็แล้วแต่นะครับ สาวลุก อ่าสาวลูกขวาย อ่าขวายมัน เสียงจัตวานะครับหมายว่า ขวายอ่าขวายนะครับเห็นไหมครับ จะมีสามกำก็ได้นะครับมาสามกำก็ได้นะ สามกำหรือสี่กำได้นะครับวรรค อ่า วรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สามเนี่ย สามกำหรือสี่กำก็ได้นะครับสามสาวลูกขวาย อ่าที่นี่มันจะต้องอืม อันนี้มันลงด้วยเส้านะครับอ่าเพราะนั้นเราจะต้องมาสัมผัสกันตรงนี้นะครับอ่า ตรงกลางเนี่ยคือเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ มีเข้ามีเฝ้ามีเจ้า อ่ามี นอนเน่าอ่า ข้าวเมาอะไรอย่างพวกนี้นะมันสระเอา แล้วก็เสียงโทพิเศษนะครับอ่าอ่าต้อง มีมีหลายเสียงนะครับอ่า อ่ามันอันนี้มันต้องอ่าบ่ได้กินข้าวอ่ากินข้าวอ่าต้องต้องตั้งข้าวไว้ก่อนนะครับมา ข้าวอ่า เห็นไหมโลกขวายบ่ได้กินข้าวนะครับ ทีนี้ อ่า ทีนี้มันถ้าเราจะต่อแบบยาวๆก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าสมัยปัจจุบันเปิ้นชอบอ่า สัมผัสด้วยสระนะครับ เข้าง่ายอ่าเข้าง่ายง่าย อ่าง่าย อ่าง่ายอ่าทีนี้เอาเอาจะเข้าง่ายมันก็จะมันเข้าเพอยู่แล้วนะครับมัน อ่า ตอนง่ายตอนง่ายนะครับ ก่อนง่ายอ่าก่อนง่ายก็ได้นะครับ อ่าก่อนง่ายมันมาได้มันตอนง่ายนะครับมา มือง่ายมันส่งไว้นะครับมาถ้ามือ มือมันเสียงตี มือง่ายกั้นกั้นเข้าอ่าทีนี้นะลองดูนะลองดูอันเอา เขียนไปด้วยก็ต้อง อ่าทำไปด้วยนะครับ ตอนง่ายกั้นเข้ามือง่ายกั้นเข้า จะเอาเอาตอนหรือมือครับ อ่าตอนง่าย เอาตอนนะเพราะว่ามัน เสียงตี มันมันจะไปคมกับไอ้นี่ครับเพราะว่าอันนี้มันแค่เสียงโทพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาตอนง่ายนะครับมา เบา อ่าทีนี้ กำนี้นะครับมาโบราณเปิ้นเปิ้นก็ไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้เน้นสัมผัสตัวนี้นะครับ โบราณ ในค่าวหงหินหรือค่าวสีบทนะเปิ้น จะเน้นด้วยเหลียงลงเสียงสามัญนะครับมา อ่า ไอ้กำต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นสัมผัสด้วย สัมผัสด้วยเนื้อเรื่องนะครับ แต่สมัยปัจจุบันนิยมนะครับ นิยมสัมผัสตรงนี้นะครับ หรือบางอันก็เอามาสัมผัสตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวที่สามนี่นะครับ บ่าว บ่าวอ่า อันนี้มันสระเอาแล้วนะครับอ่า อ่าเมา อ่าเมาครับเมาอ่า เฮาก็เฮาก็นึกขึ้นคำว่ามาคำเฮาจะเอาตรงไหนนะครับ เมาอ่า เฮาฮู้ละเมาเฮาจะเอาเมาใส่นะ บ่าวมัวเมาอ่ามัวเมา หัวมัวเมาอ่าบ่าวมัวเมาอ่ากำ กำอย่างนี้ขอให้ว่าฮือ อ่าพยายามเน้นนักๆนะครับอย่างกำตัวที่มันเป็น อ่าอักษรเดียวกันเนี่ยมัวเมาเนี่ย หรืออื่นๆนะเยอะแยะนะครับ ที่เป็นอักษรติดๆกันเนี่ยนะ บ่าวมัวเมา อ่าทีนี้แหละครับ อ่าทีนี้ วรรคที่สี่ อ่าเมานี่เสียงสามัญนะครับเห็นไหมครับ เข้าเสียงโทพิเศษนะครับมา ทีนี้สองคำสุดท้ายเนี่ยครับเอกนะครับตัวนี้นะฮะเสียงเอกตรีจะดีที่สุดนะครับอ่าแต่ถ้าสมมติว่ามีเอกนี่ก็เอาเสียงอื่นได้นะครับอ่า อ่าเมาหัวซุกอ่า หัว ก็ได้หลายแบบนะครับหัวหัว หัวซุกหัวบลุกอ่าบลุกหัวซุกอ่าอย่างนี้ฮะ ถ้าเราเอาบลุกนี่มันอ่า สมมติว่าเราแต่งบ่อลุกอีกนะครับ เมา บ่อบ่อลุกนี่ก็อ่า เห็นไหมครับ บ่อลุกนะฮะเห็นไหมอ่ากำเขาต้องสังเกตด้วยนะครับว่าอ่านี่เห็นไหม ลุกนี่มันจะไปซ้ำตั้งหน้าเนี่ยนะมันมันเอาใจลุกบ่อยพยายามอย่าไปเอาซ้ำกันนะครับ อันนี้มันลุกนี่มันอยู่ตรงหน้านี่แหละนะครับ สาวลุกขวายเนี่ยมันเอามาใส่นี่บัลุกทำละมันก็ เปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับมันยังมีแต่จะนักอะครับมา หัวซุก หัวซุก คุกนุกอย่างก็ได้เยอะแยะครับอ่าอย่าพยายามอย่าไปให้มันซ้ำกันนะครับหัวซุก หัวซุก หัวมันเสียง อ่า จัตวานะครับเห็นไหมหัวจัตวาอันนี้ถ้าเปิ้นเปิ้นเน้นเสียงเอกนะครับมา ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนหัวนี่ก็ได้นะครับมาเปลี่ยนหัวเนี่ยคือมัน เพื่อมันเป็นเพื่อมันเป็นเสียงเอกหรือไม่เอกนะครับอ่า อ่าซ้ำอ่าซ้ำอ่าเห็นไหม อันนี้เป็นซอซอแล้วเห็นไหมเป็นเป็นอักษรที่มันติดกันแล้วครับพยายามเน้นให้มันได้อย่างนี้นะครับ บ่าวมัวเมาซ้ำซุกซ้ำซุกนี่มันซ้ำมันมันหมดอะหมดถึงหัวถึงตัวหมดอะครับมาอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เรามา ลองปริวัติภาษาแล้วครับ ปริวัติภาษาแบบที่สองนะครับ แบบที่สองสาวนะครับ สาว ตำบลที่ปอสี สาวลุกลุก อ่า ปริวัติแบบที่สองก็ เทียบเอานะครับอ่าเทียบ เทียบเอาเป็นตัวเป็นตัวนะครับ ปรับเทียบนะครับขวาย ขวายนะครับ สาวลูกขวายนะครับ ตอน ง่าย กั้น กั้นเสียงโทพิเศษนะครับ แต่ก็ อันนี้มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองก็อ่านกั้นนะครับอ่านกั้นเข้านะครับนะอย่างนี้นะเข้าโทพิเศษนะเพราะว่า ตัวไหนนี่มันเป็นตัวกะนะครับอืม อ่าอันนี้มันเป็นตัวคะนะครับอ่าอ่านกั้นเข้านะครับอ่าแล้วเราเดี๋ยวเราไปอู้ ปริวรรตแบบที่สามนะครับ บ่าว บ่าวมัวเมา ซ้ำซุก ซ้ำซุก ซ้ำ ไม้เอกแต่เสียงโทนะครับ แต่ก็ได้นะครับคือไม้เอกหรือเสียงเอกหนึ่งซ้ำซุกนะครับ อ่าที่นี่มา ปริวรรตแบบที่สามนะครับ สาวลูกขวาย สาว สาวลูกขวายอ่าอันนี้เหมือนกันอ่า เหมือนกันก็ ถ้ามันมีปัญหาก็เขียนไปได้บ่ต้องเปลี่ยนนะครับตอนอ่าที่นี่แหละครับ ภาษาล้านนาบนว่าตอนนะครับตอน ตอนมันก็อันนี้มันอันนี้มันตอนน่ะตอน ตอนเนี่ยได้ครับก็ใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยตอนง่าย ง่าย ตอนง่าย กั้นอ่ากั้นนะครับเสียงโทพิเศษนะครับอืมถ้าเขียนตัวภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ คนไทยก็อ่านว่าแค่กั้นนะครับกั้นโทปกตินะครับ ตัวนี้อ่านกั้นนะครับเสียงโทพิเศษอ่าภาษาล้านนาพูดอ่านกั้นนะครับอ่าอันนี้ อ่านกั้นได้ไดครับอ่าตัวนี้มันเป็นตัวกะครับอืม อ่าเอาตัวกอไก่ยืมมาเป็นตัวกะแล้วนะครับอ่าตัวนี้ไส้ในเป็นอักษรล้านนาหมดนะครับต้องอ่านแบบภาษาล้านนานะครับอ่า แต่ตั้งรูปนี้นะครับอ่าเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ สะกดตามภาษาไทยต้องอ่านแบบฉบับภาษาไทยนะครับ ไม่ใช่ว่า อ่าเขียนแบบไทยอ่านแบบเมืองล้านนาไม่ใช่นะครับมันมันจะสับสนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเขียนแบบไทยอ่านแบบไทยแล้วมัน เขาเขียนมกอี้มันไม่สามารถที่จะเป็นกั้นได้นะครับเพราะว่า อ่าภาษาไทยเปิ้นมันมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับมันมาได้นะครับจะต้องดัดแปลงกันแล้วนะครับ ในส่วนตัวของผมนี่ผมได้เอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับเพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อกรรมที่มีจุดนี่ประกอบกับไม้โทอย่างนี้กรรมอย่างนี้เนี่ย ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ กั้นนะครับมาไปตะปุ่นนะบาง อ่าบางกลุ่มเปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่า ผมก็ไปอู้ไปจ่าเปิ้นเปิ้นก็บอกว่าเปิ้นใจตัวเอียงนะครับอ่าก็ก็ได้ครับ หรือจะขีดเส้นใต้ก็ยังได้นะครับอ่าก็แล้วแต่ หรือจะเอาเป็นตัวนาหรือจะเอาแบบแบบอะไรอย่างจ้างที่ให้มันแปลกไปกว่า อ่าไอ้กรรมที่มันจะไปซ้ำกันตังตังอ่าพระเสียงโทนะครับอ่าถ้าสมมติว่าเรามาใส่มันก็เป็นเสียงโทปกตินะครับ อ่าทีนี้เราจะได้แยกแยะเสียงได้นะครับอ่าขออย่างนี้มันมีปัญหานะขอขอฮื้อ อ่า เขียนหมายเหตุไว้ดังลุ่มนะครับว่าอ่าลักษณะแบบอีฮืออ่านออกเสียงโทพิเศษอย่างนี้นะครับอ่าเข้าอ่าเข้าเข้ากับเสียงโทพิเศษแล้วนะครับ อ่า ถ้ามันบ่มีมันก็อ่านคนไทยก็อ่านเข้านะครับอ่าเห็นไหม เขาใส่จุดเอเข้า อ่าเห็นไหมครับ บ่าวมัวเมาอ่าบ่าวนี่มีปัญหานะครับเสียง เสียงที่มันมีปัญหาก็ห่อเขียนไปเลยนะครับ มัว มัวเมาอ่าซ้ำซุกอ่าซ้ำซุกก็เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับสาวรับเจ้าหน้าเศร้าหน้าหมองบ่าวเตียวกองหน้าหมองหน้าเศร้า สาวลูกขวายตอนง่ายกั้นเข้า บ่าวมัวเมาซ้ำสุกนะครับอ่าทีนี้แล้วครับเราจะมาจ้อยนะครับ อ่าทีนี้จ้อยเนี่ย จ้อยสองบาทเนี่ยนะครับ มันสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใจเสียงตัวนี้มันเป็น อ่าเสียงจัตวานะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมขวายนี่เป็นเสียงจัตวาแล้วครับ ก็จะสามารถ เอื้อนนะครับเอื้อนตรงนี้ได้นะครับ การจ้อยนะครับอ่าก็จะเอื้อนตรงนี้ได้นะครับอ่าแล้วถ้ามันถ้าบ่ใจ เป็นเสียงถ้าเป็นเสียงสามัญนะครับอ่าเห็นไหมถ้าเป็นเสียงสามัญเอื้อนมาได้แล้วนะครับเอื้อนได้แล้วหรือเสียงอื่นๆเอื้อนได้แต่ตรงนี้เอื้อนได้แล้วนะจะต้องมาเอื้อนตรงนี้แทนนะครับ อ่าก็ก็ ก็แล้วแต่ผู้ประพันธ์นะครับผู้จะแต่งนะครับตัวนี้ สลัดเสียงขึ้นนะครับอ่าลอง ตัวนี้ก็ยังมีอยู่สองแบบนะครับ อ่าการจ้อยในช่วงช่วงนี้นะครับช่วง การจ้อยในไอบาทที่สองนี่นะครับก็คือบาทสลัดขึ้นเนี่ยมีสองแบบนะครับอ่าลองลองฟังดูนะครับ อ่าถ้าบาทคือคือเอื้อนตรงนี้นะครับหรือมาเอื้อนตรงนี้นะครับอ่าอ่า อ่าลองดูหน่อยนะครับ สาวลับเจ้า หน้าเศร้าหน้ามอง บ่าวเตียวกองหน้ามองหน้าเศร้า สาว ลูกควาย ตอนง่ายกันเข้า บ่าวมัวเมา ซ้ำสุข เห็นไหมครับแล้วก็มีบาทสามก็จะต่อไปนะครับ ทีนี้ เอาแถมแนวหนึ่งนะครับเอาแถมแนวหนึ่งไอตัว ตัวนี้อ่าวักวักนี้เฮาเฮาบอกบ่เอื้อนนะครับที่ขวายเนี่ยนะครับเสียงจัตวาเนี่ย สมมติว่าเป็นเสียงสามัญนะครับอ่าเฮาก็บ่เอื้อนตรงนี้เฮาจะมาเอื้อนตรงเพชรแตนนะครับอ่าลองมาดูนะครับ สาวลับเจ้า หน้าเศร้าหน้ามอง บ่าวเตียวกองหน้ามองหน้าเศร้า สาวลูกควายตอนง่ายกันเข้า บ่าวมัวเมา ซ้ำสุข แบบนี้นะครับ ก็มีอยู่สองวิธีนะครับ หรือจะอาจจะมีวิธีอื่นๆอีกก็ก็แล้วแต่นะแต่ทำนองหลักๆนะมันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่าวันพุธเราจะมาต่อ อ่าบาท อ่าบาทที่สามนะครับก็คืออ่าลงแล้วนะครับอ่าลงแล้วนะครับอ่า